มาชมการแข่งขันชิงแชมเปี้ยนโลกมวยไทยที่ยิ่งใหญ่และเป็นการรอคอยของคนไทยทั้งประเทศแล้วก็โดยเฉพาะทั่วโลกด้วยระหว่างรามอนเดกเกอร์ขณะนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกิน จากประเทศเนเธอร์แลนด์จะมาชิงแชมป์โลกมวยไทยกับเราฮะขณะนั้นเราเป็นแชมเปี้ยนนะฮะรุ่นเฟเธอร์เวทแล้วก็เป็นแชมเปี้ยนหลายตำแหน่งด้วยคุณเจริญทองเกียรติบ้านช่อง
ตอนนี้แฟนมวยชาวไทยสำหรับคู่นี้ให้ความสนใจกันเป็นอย่างยิ่ง
นะครับ มันเป็นความยิ่งใหญ่ที่บอกไม่ถูกด้วยค่าตัว
เรียกว่าลูกค้างนี่โดนไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ
ดูกันอย่ากระพริบตาครับมีสิทธิ์หลับได้ทุกวินาทีครับ
ของรามอนเดกเกอร์ขณะนั้น ห้าแสนบาทฮะ
วันนี้เราก็ถ่ายทอดยาวเลยนะครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นน็อกเชอรี่มาแล้วชกกับนำพลมาแล้วยิ่งใหญ่ผมเดินทางไปแล้วก็
กรรมการให้คะแนนนะครับ มีทั้งเจริญทองออกแข้งซ้ายไปทีนึง
โอ้โหไอ้เจ้ากังหันนรกนี่มันยิ่งใหญ่ยังไงโปรด
รามอนตามเตะขวาสูงต่อยเข้ามาเวทีเลย
ท่านฟังเสียงนะฮะสามนักพากย์ดังของเรา
เรียกว่า
ใจเหลือเกินคุณสมิงขาว
เช่นคุณสมิงขาวคุณ
โอ้โห
โอ้โดนแข้งซ้ายเข้าไป
ปะชาญชัยเพชรวิหารแล้วก็ดูสิฮะคนเนืองแน่นไปหมดไม่ทราบจะบรรยายยังไง
พลิ้วตลอดครับแข้งซ้ายนั้นน่าจับตาดู ต้นต้นต้องเล่น
จากวันนั้นมาเป็นตำนานถึงปัจจุบันนี้มวยไทยมรดกไทย
ต้องถอยครับยกหนึ่งนั้น ไม่ได้ครับ ยังปะทะไม่ได้
มามาคุณสมมาตรเห็นแล้วก็น่าหมดยกที่หนึ่งครับ
มรดกโลก ท่านลองฟังเสียงในภายในสนามและคนแน่น
เป็นการจากต่างประเทศให้คะแนนนะครับ
ไม่ว่าจะศอกไม่ว่าอะไรเราเริ่มยกสองดูแล้วครับ
โอ้โหตามมาเตะไปแล้วนะครับ
อันตรายไหมครับขอเชิญฟังเสียง
รอบวกแล้วเราก็ตามเตะล่างไปทีนึง
ในเวทีเลยครับ
ครับ รามอนนั้น
มาโชว์ฟอร์มไว้ในเมืองไทยนี่หลายไฟหลายหนเหลือเกินครับ
โดนศอกซ้ายเข้าไปเมื่อสักครู่นี้รามอนเดกเกอร์ผวาเหมือนกัน
รามอนเป็นฝ่ายเดินเจริญทองเตะซ้ายเข้ามาติดแขนของเดกเกอร์ พยายามยกเข่าขึ้นมาคอยเตะซ้ายลำตัวอีกรามอนพยายามเตะขวาโต้
ไล่เข้าไปครับรามอนนี่ไล่เข้าไปสไตล์กังหันนรกเตะขวาเข้าลำตัวหมัดซ้ายขวาของรามอนเดกเกอร์นั้นต่อยได้เร็วครับยังกับกังหันเลย ขืนปะทะด้วยคงจะไม่ได้แน่ โอ้แลกศอกกันครับ คนละที
วงวงนะ
รามอนโต้ด้วยเข่าเหมือนกันแหมแต่ฝรั่งก็มีเข่าเลยนะคุณสมิงขาวตอนนี้ นั่นโดนแข้งซ้ายก็โต้ด้วยแข้งขวา
รามอนชักเรียกว่าเครียดหมดยกที่สองนะครับ
ของรามอนเดกเกอร์ ไม่ใช่ธรรมดานะครับกาดซ้ายได้กอดขวาได้รุ่นอาจารย์เหมือนกัน
โอ้ย
โดนศอกซ้ายเข้าไป
แตกหรือเปล่านะครับชักกลัวศอกไปแล้วนะครับ
อ่า
ฉลามยังมีรางวัลให้นะครับ สองพัน บาท นักมวยที่แตกนะครับเข็มละห้าร้อยบาท
โอ้โหแข้งขวาของไดมอนด์เป็นไง
นักมวยที่แตก รามอนตามเตะเจริญทองโต้แข้งรองทองเตะซ้ายรามอนโต้แข้งขวาไม่ถึง
กันครับทางเด็กเกอร์นี่เพราะว่าเจริญทองนี่แกไม่นิ่งครับแล้ว
โอ้โห
ติดเข้ามาตลอดครับแข้งซ้ายก็แข้งซ้าย ประเภทที่เรียกว่าถึงลูกถึงคนเหมือนกันสำหรับไอ้กังหันนรกรามอนเดกเกอร์
ผู้ชนะได้เป็นแชมป์โลกมวยไทยนะครับ รามอนตามต่อยขวาไปหมัดนึงยังไม่โดนเต็มหมัด
ต่อยซ้าย
เจริญทองถอยไปรอบๆรามอนนี่ตามทุกมุมเจริญทองเตะซ้ายลำตัวอีก โอ้โหโดนหมัดไปหมัดหนึ่งนะครับ
สำหรับรามอนเดกเกอร์
ทางดามอนบอกว่าของผมช้าก็จริงแต่ชัวร์ครับถ้าโดนเข้าไปมีสิทธิ์หลับทันที
โดนเข้าไปหลายดอกเตะซ้ายแล้วรามอนต่อยโดนแล้วครับหมัดขวาเจริญทองถึงกับสุดรามอนไล่เข้าไปเจริญทองต้องกอดไว้รามอนต่อยเจริญทองต้องใช้สายตาครับ มาหลบเข้าไปได้หวาดเสียวครับตรงนี้
มาเจริญ
จับตาดูให้ดีครับเดี๋ยวต้องโดน
เจริญทองย่อไปนิดแล้วนะครับโดนหมัดของเดกเกอร์ไป รามอนเดินบี้อีก เจริญทองเริ่มหายหายงงแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ทำท่างงทำท่าก้นเตี้ยไปเลยเจริญทองเตะซ้ายกันไว้ รามอนเป็นฝ่ายเดินไล่อีกโดนเข่าของเจริญทองไปทีนึงรามอนฮุกซ้ายมาไม่เต็มหมัด รามอนต่อยขวาอีกหมัดนึงเจริญทองยังปิดหมัดอยู่นะครับคุณสมมาตร
เจริญทองใช้แบบสากลเลยนะครับ ใช้หลบแบบโอ้โดนหมัดขวาเข้าไปสุดแล้วครับ กรรมการไม่นับลื่นนะครับมาเสียโอกาสอีกกรรมการธนงต้องปาดเข้าขวางไว้ รามอนติดเข้าไปฮุกขวาฮุกซ้ายโดนหมัดขวาครับเจริญทองโดนเข้าไปสุดคาเชือกกรรมการขวาง นับไม่นับกลับมา หมดยกพอดี
ซ้ายสูงไปทีนึง เจริญทองพลิกล้มแล้วรามอนเดินเจริญทองทุ่ม
ครับแบบแผนนี้ถูกต้องครับ พุทธล้อเหล็กนะครับเดินครับไม่ถอยแล้ว
ถอยไม่ดีเปลี่ยนเป็นบี้ดีกว่าเปลี่ยนแผนบ้างนะ
ครับ ถอยไม่ได้อีกแล้วเจริญทอง
รามอนเดินโอ้โหโดนศอกซะ
โดนศอกซ้ายเข้าไป แต่ต้องดูหมัดหมัดขวาของรามอนนะครับดูให้ดี
รามอนเดินบี้อีกเดินชนอีก เจริญทองยังต้องแก้ด้วยศอกเตะซ้ายเข้าลำตัวทีนึง รามอนเดินไปสองทีแล้วนะครับ รามอนฮุกซ้ายมาเจริญทองเข้ากอดได้
พยายามจะเล่นเข่าครับ เจริญทองประกบตีเข่าเข้าไป รามอนต้องผลักออกครับ โดนเข่าเข้าไปไม่ค่อยดีเหมือนกัน
ครับต้อง
เจริญทองถีบไว้
เจริญทองยกนี้เป็นฝ่ายเดินบี้แล้วนะครับ รามอนไม่ยอมให้เจริญทองเดินนะครับ รามอนเป็นฝ่ายเดินบี้อีกเจริญทองเตะซ้ายลำตัว ล็อกไว้ล็อกไว้ตีเข่าซ้ายลำตัว
ตีโต้ รามอนก็โต้เข่าครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ
เจริญทองล็อกไว้อีก เจริญทองโยนเข่าซ้ายเข้าลำตัว เจริญทองเดินบี้เจริญทองเดินบี้อีก
ต้องเดิน ครับ แข้งซ้าย นี่แข้งตีเข้าไป ตีอีกรามอนผลักออกไป
รามอนไม่ถอยนะครับไม่ยอมให้เจริญทองเดินได้ รามอนไล่ไปติดมุมอีกแล้วเจริญทองติดมุมไม่ดีนะครับตีเข่าซ้ายลำตัวทีหนึ่งเจริญทองตีได้
รามอนตีโต้ เจริญทองเหน็บเข้าไป
เจริญทองล็อกไว้ทุ่มเอารามอนเดกเกอร์ล้มไปอีก
รามอนชักลูกชา แต่ยังมีหมัดขวาที่น่ากลัวนะครับล้มอีกไหม ไม่ล้ม รามอนแตกนะครับ
รามอนแตกแล้วนะครับ เรียกว่า
ตาขวาแตกครับปลายคิ้วขวาแตกโดนแข้งซ้ายเข้าไป
เจริญทองเตะ
โดนแข้งซ้ายอีกมา เห็นกวาดลานลูกนี้สวยมาก
อีก ไม่เดินไม่ได้แล้วนะครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วเตะซ้ายลำตัวอีก รามอนแตกแล้วนะครับตอนนี้คิ้วขวาแตกแล้วเจริญทองล็อกไว้อีก เจริญทองล็อกตีเข่าขวาลำตัว ตีเขาโดนฮุกซ้ายไปหมัดนึงรามอนแก้ด้วยหมัดนะครับ
หนีไม่ได้นะครับถ้าหนีนี่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
มารามอนตัวนี้หมัด
เอาอีกแล้ว
เพราะว่าถ้าหนีแล้วดามอนเลเกอร์นี่สามารถต่อยได้นะ
เจริญทองล็อกไว้อีก มารามอนไม่ปล่อยให้ล็อกได้นะครับ เจริญทองเตะวืดไปลูกนี้รามอนเป็นฝ่ายเดินอีกรามอนทำท่าอ่อนๆไปนิดนะครับยกนี้ มามาสะเอาตัวเองเสียหลักล้มไปเองนะครับเรียกว่า
ต่อยสุดเหยียดเลยนะครับ ยกนี้ก็ชักไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่โดนเข่าเข้าไปอีกโดนเตะขวาล่างขวาล่างเตะซ้ายก็ลำตัวลูกนี้จังๆเลยครับเจริญทองมาเตะเข้าไปสวยมาก รามอนชักโมโหแล้ว เฮงหมัดขวาเข้ามา โดนเข่าขวาติดเข้าไป
พยายาม พยายามป้องกันหมัดอย่างเดียวแล้วยกนี้นะครับออกแข้งซ้ายได้ตลอด
ฮะ
นานๆออกทีแต่ว่าออกเห็นเห็นเนื้อๆนะครับโยนเข่าไปทีนึงทุ่มแล้วตามเตะซ้ายมาลูกนี้ดีว่าทาง รามอน
รามอนมองหน้าเลยนะมา
เจริญทองเตะซ้ายลำตัวอีก
เจริญทองประกบในครับพยายามตีช่วยตีเข่าเข้าไป รามอนทำไงตีด้วยหรือเปล่าพยายามสอดเหมือนกันนะครับตีครับรามอนประกบพยายามจะตีฟันด้วยศอกมารามอนนี่พิษร้ายรอบตัว มีทั้งศอกทั้งแข้งโดนแข้งซ้ายเข้าไป
แต่อาวุธมวยไทยนี่ครบเครื่องทุกลูกเลยนะ
ครบเครื่อง ครับเจริญทองพยายามเครื่องเตะล่างเตะบน เจริญทองเตะซ้ายรามอนกระเด็นไปแขนขวาชักจะยกไม่ขึ้นแล้วสำหรับรามอนเดกเกอร์ต้องเปลี่ยนมาซ้ายแล้ว โดนแข้งซ้ายอีกกระเด็นออกไปอีก เจริญทองเริ่มเตะซ้ายเข้าเป้า รามอนชักแผ่โดนแข้งขวาทำไงจะมาหารามอนต่อยขวาเตะขวาไม่ถูก โดนแข้งซ้ายกระเด็นออกมาโดนแข้งซ้ายเบิ้ล รามอนโดนสองแข้งนี่สะอึกเลย
รามอนโดนเจริญทองอัดด้วยแข้งซ้าย เจริญทองยกนี้เรียกว่าลวดลายแล้วออกอาวุธได้เยอะนะครับ
ระฆังยังไม่หมดยกนี่อย่าประมาทครับ หมัดของรามอนเดกเกอร์นั้นลงได้ทุกวินาที
โอ้โหแต่ละหมัดออกมาเสียวทางนั้นนะครับ เจริญทองเตะซ้ายลำตัวอีก โดนศอกของเจริญทองอีกทีนึง
พอฟันศอกทีไรแกโมโหทุกที รามอนเนี่ย มาหาหมัดขวาเฉียดไป โดนแข้งซ้ายฮุกซ้าย มารามอนเข้าวงในเจริญทองปั้มไว้ รามอนตีเข่าเหวี่ยงเจริญทองออกไป ตีหมัดตีเข่าซ้ายได้ไหมไม่ได้ เจริญทองตบด้วยเข่าซ้ายบ้างรามอนฟันด้วยศอก รอบตัวครับพิษลายรอบตัวรามอนเดกเกอร์ลายนี้หมดยกที่ห้า
ผู้ชนะคือเจริญทองเกียรติบ้านช่อง
ก็เป็นนั้นว่า